มาถึงด่านสุดท้ายกันแล้วค่ะกับ การยิงปืนเลเซอร์นะคะสี่พี่น้องเขาจะไปตะลุย ยิงปืนเลเซอร์กันค่ะ
ด้านหลัง 100 นะ100
โอ้ ต้องบิดอย่างนี้
ไม่ได้เราก็ยิงเขาไม่ได้ดีต่อให้เราแบบจะอย่างเงี้ยปิดข้างนึงก็ยิงเขาไม่ได้เขาต้องจับสองมือ แล้วก็เวลาโดนยิงนะไฟที่ปืนแล้วปืนจะดับ3วิเรา3 วิถึงกลับมาเล่นได้ใหม่ แล้วก็เวลาจับปืนแล้วจับสองมือตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์เอามาแตะเฉยๆถ้าจับมือเดียวปืนอาจจะยิงไม่ออกนะ
เสียงดังด้วย <laughs> มันยังไม่ได้ยิงกันเลยเนี่ย วิ่งหนีกันอย่างเดียว เจอละ พี่เคกับพี่แคม อ่ะแล้วมันวิ่งตามกัน อ่ะแล้วก้าวก็อยู่กับแพมเหรอ
เริ่มมีการซ่อนแอบนะคะแล้วก็วิ่งแล้วก็ต้องแอบแล้วก็จะต้องวิ่งออกมายิง หากันให้เจอ
สีชมพูนะคะก็คือสีของพี่แพนเค้กนะคะ พี่แพนเค้กคู่กับ แพมแพมนะคะ แล้วก็สีฟ้าก็คือพี่ก้าวคู่กับพี่แก้มนะคะ2กอกับ2พอนะคะสีชมพูนะคะตอนนี้นำไปแล้วนะคะ 4,400 คะแนนนะคะสีฟ้าก็ตามมาติดๆนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันตอนจบนะคะ พี่เค้กกับพี่แก้มยิงกันแพมมาตามพี่เค้กโดนลุม พี่แก้มโดนยิงก็จะโดนดับไป3วินะคะ แล้วพี่ก้าวมาช่วยพี่แก้มแล้วเอายิง พี่เค้กหนีออกมาแล้วครับ นะคะ นะคะก็วิ่งกันนะคะ มี4ห้อง วิ่งตามหาตามฝั่งอีกฝั่งก็วิ่งหนีนะคะ แล้วหนัวโอโนะกันละรวมนะคะ สีฟ้านะคะ คือพี่แก้มกับพี่ก้าวนะคะ และสีชมพูคือ2พอแพนเค้กกับแพมแพม เดี๋ยวเราไปดูสกอร์กันนะคะ คนที่ได้นะคะ ก็สีชมพูนะคะ พี่เค้กกับแพมแพมนำไปแล้วนะคะ อยู่ที่ 13,650 คะแนนนะคะ แล้วก็ส่วนพี่แก้มกับน้องก้าวก็ตามมานะคะ 9,000 นะคะ ก้าวแล้วแหมแพมยังไม่ยอมหยุด ดูสิเขาจะทำไงกับน้องเขา พี่ก้าวเหนื่อยแล้วนะคะ หลังจากที่ไปเล่น adventure มาเล่นหลายๆอย่างเลยเหนื่อยมากเนาะ แล้วก็ สุดท้ายมาเล่นปืนเลเซอร์ แก้มน่ารัก มาดูคะแนนกันแล้ว สีชมพูชนะนะคะ ด้วย 22,600 คะแนน สีฟ้าได้ 15,150 เหรอ มีชื่อบอกใช่ไหม โอ้โห ไม่เป็นไร พี่ก้าวตัวเตี้ยไงยิงไม่ถึงแน่ๆเลยเนาะ
แพมเก็บ9 6,000นะ
อ๋อ
เก็บเท่าไหร่2,000
<laughs>